ครับด้านของวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา TP Channel ครับพาทีมงานของสถานีครับมาพบปะกับผู้ชมและผู้ฟังที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ นางสุพรรณีชีวไทยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาได้นำคณะทีมพิธีกรผู้สื่อข่าวผู้ประกาศและผู้จัดรายการของสถานีร่วมกันจัดกิจกรรมในรูปแบบสัญจรเพื่อมาพบปะผู้ฟังและผู้ชมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ที่โรงแรม DM Place เชียงใหม่มีนายนักปราชญ์ชัยยานนท์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยอาสาสมัครพัฒนาชุมชนผู้นำท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงประชาชนจังหวัดใกล้เคียงกว่า 300 คน
สำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะก็ประกอบด้วยการเสวนาอู้กันบ้านเฮาการอบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อพลเมืองดิจิทัลรู้เท่าทันสร้างสรรค์สื่อต่อยอดสู่มืออาชีพสำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะมีบทบาทภารกิจในการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สาระความรู้และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะคะมีสื่อวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาออกอากาศด้วยระบบ FM คลื่นความถี่ 87.5 เมกะเฮิรตซ์และครอบคลุมทุกภูมิภาครวม 11 เครือข่ายค่ะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นความถี่ 106.75 เมกะเฮิรตซ์รวมทั้งออกอากาศด้วยระบบ AM คลื่นความถี่ 1,071 กิโลเฮิรตซ์สื่อโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 และสื่อออนไลน์เว็บไซต์ www.tpchannel.org รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆทุกแพลตฟอร์มภายใต้ชื่อ TP Channel ค่ะ